แล้วเอาดอกไม้ก่อน
อุ้ยเอาบินมาจีโอ้ย
โอ้โห โอ้
อยู่นี่นะ
อุ้ยเอา
เอ้ย
หัวเราะเลยน้องบัว
พี่เป้คำแรงก่อนแล้ว
เฮ้ย
เอาอุ้ย
เดี๋ยวลองคลิปธรรมดาก่อน
ไม่ใจนะ
เพราะน้องอ่ะไป
อุ้ยเอา
เออแต่ไข่
เย้
บอกแล้วคุณวิชาพัฒน์บอกเลิก
บิวบิวเองนะพี่
พี่ไข่นี่ต้อง
นี่ตะกร้าผมว่ะครับ
อุ้ยไม่ใช่อย่ามามั่ว
พี่ไข่นี่ต้องเบาๆด้วยนะ
เราเลยชอบมั่ว
พออายุเยอะแล้วแบบมันหลงหลงแล้วอ่ะ
ชอบชอบไปหาตะกร้าเยอะๆใช่ป่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษเดี๋ยวสีสันมันล่อตา
เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาให้
ดอกเท่าไหร่
น้องบัว
เอาไปร้อยแปดเก้าแล้ว
สนใจ
เฮ้ยน้องบัวบอกเฮ้ย
ค่ะ
คุณวิชาพัฒน์นี่พี่ไข่น้องบัวอะไรกันนี่
ดูกล่องดิพรีเมียมมาก
น้องลอสโซ
โคม่ไฟและโคมไฟ
ดีค่ะพี่บอยแลกเท่าไหร่
เป็นโคมไฟตบหัวหนึ่งทีอ่าฮะตบที
เลขสองสองใบเทาครับ
โอ้โห
มีไฟ
ไปไป
ล้างน้องพึ่งให้หมดเลยพี่แบบพี่พี่ไข่
อืม
ตัวเดียวยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
สามคนนะคะ
ขอบคุณคุณตูนนะคะสำหรับหัวใจนะคะ
ขอบคุณครับคุณโต
นี่เราจะมาเก็บดอกไม้กัน
คุณตูตูน
นั่น
เราจะ
พี่ไข่หัวเราะ
หยอดผิดหยอดถูกว้าว
เก็บหัวมาก่อน
ขอบคุณสำหรับการติดตาม
อืม
อุ้ย
กิ้งกิ้ง
รอบนี้ไม่มา
อุ้ย
ขอบคุณคุณตู่นะคะสำหรับดอกกุหลาบนะคะสิบดอก
ใช่แคปแล้วนะขอบคุณค่ะน้องมิน
อุ๊ย อุ๊ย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 เด้งมาเด้งมาอยู่
โอ้โหโอ้โหมามามุมดีอีกแล้ว อยากแพมเพิร์สธรรมดาจัง
มือลั่นกดหมวกกับหนวดเลือกอันผิดเอ้าจริงเหรอคะส่งมาแล้วเหรอคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สองพันได้กี่เหรียญ
สองพันก็ได้สองพันฮะ
โอ้ยคุณมิงไม่เห็น
สองพันได้
มีเขามีแถมไอ้อะไรนะ
เลย มันยังไม่ขึ้นมาเลยอะค่ะคุณมิง
แล้วก็มีแถม
หมายถึงว่ากดมาแล้วเหรอคะ
อะไรหมอนข้าง
เฮ้ยโอ้โห
เมื่อกี้ความสูงกว่า
เองโลกบอกว่า
โปจะมีแถมหมอน
<laughs> พี่ไข่บอกว่าให้ปลาวาฬลั่นบ้าง
ร้านไหนคะมีน้องขาย
มันนอนนู้นแล้วมัน
ด้วย
ซื้อเตียงให้มันนั้น
กดแล้วอ้าว
วางยากเพราะตอนนี้
อุ้ยเสียดายเอาไม่เห็นสงสัยกำลัง
มันในพื้นที่มันกว้าง สบาย
อือหือ
ไม้แท้ไหมคะ
กำลังใส่ใส่กล้องดู
ดอกไม้ไม่ไม่แท้ฮะ
สงสัยตรงหมีรถโซ่หรือเปล่า
งานแท้นะคะ
ก็เดี๋ยวหาซื้อเตียงให้มัน
งานแท้มันสองพัน
ไปขายรถแป๊บ <laughs> ถ้าเรื่องกดประวัน
อืม
งานแท้มันอยู่ที่สองพัน
ไปย้อนไลน์ได้เลยค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากครับ
สงสัยตอนตอนหมีรถโซ่มาแน่เลยใช่ไหม
เด้งดิครับ
สวัสดีค่ะน้องเอมมี
มีน้องก็
่
สวัสดีจ้าน้องเอมมี่พี่ส่งไปแล้วนะพี่มีส่งไปแล้ว
น่ารัก
เมื่อวานไปดูก็รู้มันนอนมันสบายมันในที่มันกว้างไงนอนแล้วมัน
จะนอนบ้านอีก
มันเบียดไงเดี๋ยวซื้อ
บ้าน
เดี๋ยวจะยกเตียงได้นี่ว่าอยู่อันไหนก็นอนซื้ออันใหม่กันดีกว่า สองชุดก็ได้แล้วมั้งเนอะ
งั้นวันนี้น้องเอมมี่ไปเล่นเกมร้านไหนมาบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห ไม่มีนะวันนี้พี่กวินไปสืบมาแล้วไม่มีใครเล่นเกม
ไม่มีค่ะ
น้องเอมมี่น่าจะเหงาหน่อย
ได้ไหมคะไม่มีแค
โอ้ช้า
โอ้โหขอบคุณคุณยายนะคะที่กดติดตามนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามใหม่
มานานยังคะ เรามาประมาณสิบ
มาไม่ถึงชั่วโมงครับ
สิบนาทีสิบห้านาทีอ๋อครึ่งชั่วโมงแล้วเหรออืมประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
เขามาจัดให้ใหม่
นั้น อุ้ยนี่ไง
โอ้โห
ไม่ใช่พี่เขาชื่อบอยเหมือนกันแต่
ได้แล้ว เย้ได้แล
อันนี้บอย้ก็มาแปลก
วตัวที่สอง
พี่บอยตกใจว่าแบบว่า เราเรียกแบบพี่บอย
ตู้เล็กก็ได้ค่ะ
มันได้กลิ่นพี่เอ็กอะ
อุ๊ย
โอ้โห
ใครไป
หืมเราจะเอาเหลี่ยม
ใครจุดธูปบอก
พี่บอยใจเย็นเอ้ย
เสียบหมวกกันเลยทีนี้
พี่เอ็ก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่าตัวข้างๆมีลุ้นนะคะนี่
ตอนนี้ได้มา
ขอบคุณคุณมิงนะคะสำหรับหัวใจค่ะ
บอย เอ้ยบอย
อันนี้ตั้งใจส่งแล้วใช่ไหมคะคุณมิง อันนี้ไม่พลาดแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับน้องมิง
ลอยเมื่อวาน
สองข้างที่บอย
วันอาทิตย์ไม่ยอมมากันดั้มอยู่
วันนี้มีโปรเหรียญไหมคะสวัสดีคุณแม่ค่ะ
มาแล้วท่านี้
ไม่
<laughs> คุณมิงหัวเราะ
บอยต้อง
อ่าโปร
เอ้า
สุดยอดเลย
มันอยู่นี่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สบายแล้วสบายแล้ว
น้องไม่ยอมลงค่ะ
สบายแล้ว
ได้ให้น้องดาวหลายดอกเลย
อ๋อ
น้องน้องดื้อ
น้องไม่ยอมลงค่ะ
โอ้พี่ใครบอกโห
challenge เสร็จคุณบอยเลยนะ
ขอบคุณน้องเอมมี่นะคะที่กดแชร์
เย้
เย้
ไลฟ์เอ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับ
เอ
เล่นหรอน้องคลาย